ผมสวัสดีครับลุงพร้อมครับ
ครับเสียงชัดเจนเชิญเลยครับ
ครับผมวันนี้เริ่มต้นข่าวแรกเลยลุงพร้อมครับสิบแปดนะครับสิบแปดกรกฎาคมสองห้าหกวันอังคารนะครับอย่างที่เกริ่นไว้ใน Facebook Live ลุงพร้อมนะครับอ่าก็วันศุกร์นี้แล้วนะครับลูกหลานของเราก็จะได้สมัครสอบครูผู้ช่วย กรณีที่มีความจำเป็นพิเศษหรือมีเหตุพิเศษนะครับเกริ่นไว้ใน Facebook Live ในนครพนมของเรานะฮะเจริญพรคำจารนะไปทำการบ้านมาลุงพร้อมครับห้านาทีของเราต้อง เขา <laughs> เรียกว่าอัปเดตนะครับสพปนครพนมเขตหนึ่งของท่านอภิชัยธรรมานี่นะครับหกสิบสี่อัตราลุงพร้อมครับคณิตศาสตร์ห้าอัตราภาษาไทยสิบสามอัตราภาษาอังกฤษเก้าอัตราวิทยาศาสตร์ห้าอัตราสังคมศึกษาห้าอัตราพละศึกษาห้าอัตราดนตรีศึกษาสองอัตราคอมพิวเตอร์หกอัตราประถมศึกษาหนึ่งอัตราแล้วก็ปฐมวัยสิบสามอัตรานะลูกหลานนะนครพนมเขตหนึ่งลูกหลานบ้านเราถ้าไม่อยากไปไกลนะครับในส่วนของสพปนครพนมเขตสองของท่านดรวีรพลสารบันนะครับก็รับสมัครทั้งหมดลุงพร้อมครับสามสิบเอ็ดอัตราก็มีภาษาไทยสี่อัตราคณิตศาสตร์สี่อัตราภาษาอังกฤษสามอัตราวิทยาศาสตร์สี่อัตราสังคมศึกษาสามอัตราพละศึกษาสามอัตราคอมพิวเตอร์สี่อัตราประถมศึกษาสองอัตราและก็ปฐมวัยนะครับสี่อัตรานะครับนี่คือเขตสองส่วนมัธยมลุงพร้อมครับของท่านดรพิสุทธิ์กิตติศรีวรพันธ์ก็ รับสมัครเพียงหนึ่งเอกนะครับก็คือวิชาเอกคณิตศาสตร์หนึ่งอัตรานะครับอันนี้ก็คือนครพนมของเรานะครับลูกหลานก็ให้ไปสมัครตามนี้นะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็มีลูกหลานผู้ปกครองสอบถามกันมาเยอะลุงพร้อมครับเจริญพรครับอาจารย์ก็ได้ย่อยให้มาเรียบร้อยแล้วในส่วนของคุณสมบัตินะลูกหลานนะที่เคยเป็นข่าวบอกว่า สัญญาจ้างนะครับสองปีสองปีอันนี้ก็ให้ลูกหลานไปดูนะไปดูที่แต่ละเขตเขาประกาศนะครับนครพนมผมดูแล้วนะครับทั้งสามเขตนะลูกหลานนะอัตราจ้างที่เป็นครูอัตราจ้างในโรงเรียนนะครับจะต้องมีคุณสมบัติก็คือ มีสัญญาจ้างสามปีนะลูกหลานนะชัดเจนนะสามปีสามปีที่เป็นข่าวนั้นนะครับไม่อัปเดตนะอัปเดตคือห้านาทีเพื่อนครูแต่ที่แน่ๆนะครับลูกหลานก็ต้องไปดูที่ของแต่ละเขตนั้นๆนะครับซึ่งการสมัครสอบนะครับก็จะมีการสมัครสอบพร้อมกันนะครับทั่วประเทศลุงพร้อมครับก็คือระยะเวลา วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นอกจากนั้นนะลูกหลานนะเขตใกล้เคียงของเรานะฮะก็มีสพปสกลนครเขตสองนี่ห้าสิบสามอัตรานะครับอ่าก็เอายังไงเพจการศึกษานี่ลูกหลานต้องดูนะ นอกจากจะฟังห้านาทีเพื่อนครูแล้วก็คือไปดูในเพจของครูวันดี ดอท คอม ครูบ้านนอก ดอท คอม ที่เป็นเพจการศึกษาเราก็จะได้ข้อมูลทุกอย่างนะครับนะนอกจากนั้นแล้วอย่าลืมลูกหลานที่สำคัญนะเตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับส่งภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมในวันสมัครนะครับในเรื่องของเอกสารรูปเล่มนะครับ ทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับก็ฝากย้ำมาตลอดเวลาเลยว่าแอปพลิเคชันของสหกรณ์นะที่ดำเนินการนั้นนะครับสามารถที่จะ ดูข้อมูลส่วนตัวเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นนะครับเรื่องถอนเงินเรื่องโอนเงินนี่ทำไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็ฝากทุกท่านก็แล้วกันนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์มาจากคุณครูชัยยาพ่อป้องขวาลงพร้อมครับจากโรงเรียนบ้านนากระแต้ทางบ้านแพงบอกว่าฝากขอบพระคุณคุณครูผู้ประสานงานนะครับคุณครูอาทิตย์เอื้อสกุลนะที่เป็นสะพานบุญนำผู้ใหญ่ใจดีจากอำเภอบ้านแพงนะครับได้นำรองเท้านักเรียนนะครับมามอบให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านชัยศรี นักเรียนโรงเรียนบ้านนากระแต้นะครับครบทุกคนเลยโอ้นะครับท่านไม่ประสงค์ออกนามนะครับฝากขอบพระคุณผ่านห้านาทีสำหรับเพื่อนครูของเรานะครับปิดท้ายข่าววันนี้ลุงพร้อมครับทางสำนักงานคณะกรรมการสกสคนะเชิญประกวดภาพยนตร์สั้นนะครับหรือคลิปวิดีโอนะครับนักเรียนนักศึกษานะครับครูและบุคลากรนะครับที่ต้องการนะครับมีเงินชิงรางวัลตั้ง ห้าแสนห้าหมื่น บาทนอกจากนั้นแล้วท่านปริญญาธรเสนาฝากประชาสัมพันธ์มาบอกว่าทางสกสคนะครับจะมีการคัดเลือกครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับผู้มีคุณูปการเพื่อรับรางวัลพฤหัสบดีนะครับส่งเอกสารภายในสิ้นเดือนนี้เอาท่านใดสนใจนะครับติดต่อประสานงานหรือว่าดูทางเพจสกสคได้ครับลุงพร้อมครับผมรายนี้ครับสวัสดีครับ ครับอ้าเมื่อประชุมเมื่อกี้นี่นะครับ ประชุมสกสคเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ท่านปริญญาก็นำเสนอเรื่องนี้เหมือนกันนะครับสำหรับรางวัลพฤหัสบดีโอ้ถ้าใครได้เนี่ยถือว่าสุดยอดรางวัลเลยนะครับ ก็จะมีหลายหลายประเภทนะครับไม่ใช่ประเภทเดียวนี่ก็ดูข้อมูลในเพจ นะครับก็จะมีกลุ่มครูและคณาจารย์ที่เป็นสมาชิกชปค กลุ่มผู้บริหารที่เป็นสมาชิกชปค กลุ่มผู้บริหารการศึกษาที่เป็นสมาชิกชปค กลุ่มบุคลากรทางการศึกษากลุ่มศึกษานิเทศกลุ่มครูและคณาจารย์กลุ่มผู้บริหาร กลุ่มผู้บริหารการศึกษาเรียกว่าโอ้นะได้หลากหลายเลยนะครับเอาใครที่มีผลงานนะก็ ไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคุณครูบาอาจารย์นะครับก็สามารถที่จะส่งผลงานได้เนาะ เอาขอบคุณคุณครูชัยยาเด้อนะครับธนากระแต้นะเจริญพรอยู่นั่นปีกว่าเนาะ เออนะสุดยอดเลยนะครับคนที่ประสานมาเนี่ยนะ คุณครูอาทิตย์เอื้อสกุลใช่ไหม ประสานบริษัทฟูกี้เทรดดิ้งจำกัดบริษัทแอบโซลูทโพลิเมอร์จำกัดนะครับมามอบรองเท้า นะครับให้ทั้งสองโรงเรียนเลยใช่ไหม โรงเรียนบ้านชัยศรีโรงเรียนบ้านนากะแต้นะครับนากะแต้นี่ถ้าจำไม่ผิดนะตอนนี้รู้สึกจะประมาณเท่าไหร่ท่านครูชัยยา นะครับประมาณสามสิบคนใช่ไหมนักเรียนนะครับเอา นะครับเท่าไหร่แล้วก็ดีทุกวันนี้นะครับอุปกรณ์อะไรต่างๆมีครบหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น อาคารห้องประชุม นะครับอาคารบ้านพักอะไรต่างๆเนี่ยโอ้เยอะแยะเลยนะครับเอา นะครับชื่นชมยินดีนะครับสำหรับผู้ที่ ได้นำเสนอนะครับเมื่อเช้านี้เจริญพรอาจารย์ส่งอะไรไปนะครับในไลน์ นะครับสวัสดีวันอังคารนะครับสุขใจ ในสิ่งที่ทำสมหวังในสิ่งที่คิดนะครับสุขภาพจิตสดใส นะครับปปชผู้จัดการอินโฟกราฟิกนะครับผู้จัดการอินโฟกราฟิกนะครับนำเสนอข้อมูลเปิดทรัพย์สินธรรมธรรมนัสนะครับโอ้โหรวยเป็นพันๆล้านเลยนะนี่ <laughs> อ้าว จะแก่เร็ว จะแก่เร็วแก่ช้าก็ต้องแก่ จะป่วยเร็วป่วยช้าก็ต้องป่วย จะตายเร็วตายช้าก็ต้องตาย จะจากเร็วจากช้าก็ต้องจากนะครับชีวิตคนเราสั้นยาวไม่เท่ากัน นะครับ นี่เป็นข้อคิดสลับเตือนใจนะครับผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบัน นะครับจะมีประมาทเมื่อวานนี้ฟังข่าวใครนะพูดนะฮะ อยู่บ้านคนเดียวนะอยู่บ้านคนเดียว นะครับอยู่บ้านคนเดียวเสียชีวิตเนี่ยอายุห้าสิบเท่าไหร่ห้าสิบกว่าๆนี่แหละ เออนะครับ เออท่านธีรพงศ์โสดาศรีใช่ใช่เมื่อวานนี้ออกกำลังกายนะพูดท่าน ฟังนั้นพูดไปด้วย <coughs> นะครับ สุภนิดานะฮะสุภนิดาโอ้โหสุดยอดเลยนะครับสุภนิดาซิวซิวแชมป์หนแรกนะครับศึกขนไก่ ยู เอส Open นี่คนคนเราคนไทยเราเก่งเหมือนกันนะครับ นะคนนั้นได้คนนี้ได้ก็ว่ากันไปนะ เอาละครับมาดูที่ เพจต่างๆนะครับเอาก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสลับสอบบรรจุครูผู้ช่วยกรณีพิเศษนะครับ ที่จริงเจริญพรก็เคยนำเสนอข้อมูลอยู่นะเพราะว่าดูมาจากไลน์ดูมาจาก เพจต่างๆนะครับที่บอกว่าสัญญาจ้างนะฮะคนที่จะมาสมัครสอบนี่คือ สองปีนะครับไม่ใช่นะที่ถูกต้องคือสามปีนะยังสามปีอยู่นะยังไม่มีหนังสือเป็นทางการมาจากสปท.ว่าเป็นสองปีเพียงเป็นนโยบายนะวันนั้นรู้สึกจะฟังนโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขตรีนุชเทียนทอง นะครับแต่ยังไม่เป็นข้อมูลที่ชัดเจนนะยังสามปีอยู่ นะครับแต่ที่แน่ๆลูกหลานเวลาไปสมัครนะดูประกาศนะครับดูประกาศของแต่ละเขตนะครับเขาจะบอกเลยชัดเจน นะครับว่าคุณสมบัติเป็นอย่างไรนะก็ คงไม่พลาดนะลูกหลานนะ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้ใส่ใจในเรื่องนี้นะครับนครพนมของเราก็ชัดเจนแล้ว นะครับนอกจากนั้นแล้วย้ำสหกรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับสหกรณ์ที่เข้าโครงการนะสมาชิกที่เข้าโครงการช่วยเหลือด้านหนี้สินของสมาชิกที่รับผลกระทบ จากวิกฤตเชื้อโควิดนะครับงดส่งเงินต้นนะตอนนี้สิ้นสุดลงแล้วนะเดือนนี้ก็ชำระหนี้ตามปกตินะครับชำระหนี้ตามปกติได้เลยนะครับไม่มีงดอีกแล้วนะครับ มาดูที่เพจนะครับเพจของทางโซเชียลมีเดีย มาดูพาดข่าวหน้าหนังสือพิมพ์นะครับฉบับต่างๆฉบับวันนี้นะครับสิบแปดกรกฎาคม นะครับจากเพจ เอ อี ซี สิบ News นะครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐบอกว่าฉุนทวงเงินรัวยิงเจ้าหน้าที่เจ็บ รัวยิงเจ้าหนี้เจ็บเออดีนะที่เจ็บนะ ปกตินี่เสียชีวิตนะนี่ แปดพรรคส่งพิธารอบสองแพ้อีกหลีกทางให้เพื่อไทยเห็นไหมครับก็วันพรุ่งนี้จะมีการโหวตนายกรอบสองโอ้นะพิธาเนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยคงจะลำบากนะครับลำบากคงไม่ได้ไปนะมั้ง เกจิอาจารย์หลายฝ่ายก็วิเคราะห์แล้วนะครับคงจะเป็นไปยากเพราะว่าเกณฑ์สูงเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองการอะไรต่างๆนะเอาไม่เป็นไรถ้าไม่ได้นะครับพิธาบอกว่าให้โอกาสพรรค อันดับสองก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับรวบรวมกลุ่มตั้งรัฐบาล หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ ดูแลใกล้ชิดครูบาบุญชุ่มอ๋อครูบาบุญชุ่มท่านไป ท่านกำลังจะเข้า เขาเรียกว่าเข้าถ้ำนะเป็นเวลาสามเดือนนะท่านมาถอนฟันเนาะโอ้เอาดูแลท่านได้บุญ ส่งพิธาชิงนายกรอบสองไม่ผ่านถอยให้เพื่อไทยตรงกันเลยนะเดลินิว หมายเรียกสิบเอ็ดชิปปิ้ง นะครับ มติชนรายวันก็เหมือนกันเลยนะครับมติแปดพรรคส่งโหวตนายกรอบสองนะครับพิธาสู้ครั้งสุดท้าย <laughs> นะครับไม่ได้เป็นก็ขอให้ได้เป็นรัฐบาลก็ยังดีนะนี่ ตั้งเกณฑ์ไว้สูงจริงๆนะครับโดยเฉพาะการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองในหลายฝ่ายหลายพรรคนะครับไม่ไม่ไม่ยอมรับนะฮะแม้กระทั่งพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน แต่ว่าเคยฟังพิธาพูดนะก็มันไม่ก็ไม่ได้แก้อะไรมากมายนักนะครับไม่ได้แก้อะไรมากมายนัก นะเพียงแต่คนนี่ถ้าแก้เรื่องนี้เนี่ยไม่อยากให้แก้นะครับโดยเฉพาะสถาบันสูงสุดของประเทศไทย นะครับหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะครับบอกว่าขั้วเก่าฉกเพิ่ม หกสิบสสเพื่อไทยวัน แพ้เกมตั้งนายกนี่ก็ดูวันพรุ่งนี้นะว่าจะมีการเสนอแข่งไหม เพราะว่าครั้งที่หนึ่งนี่เสนอพิธาคนเดียวนะครั้งนี้จะมีการเสนอแข่งไหมเนี่ยก็ต้องรอดู นะครับไทยโพสต์นะครับ พาดข่าวแปลกกว่าคนอื่นนะบอกว่าไม่เข็ดไม่เข็ดดันพิธาอีกรอบนะครับไม่เข็ดและเขามีสิทธิ์เนาะเขามีสิทธิ์ที่เขาจะตั้งเขาจะเสนอก็ได้แหละ ประชาชาติธุรกิจนะครับธุรกิจบริหารแผนฉุกเฉินรับมือม็อบชงนายกเพื่อไทย หนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายวันนะครับบอกว่าลุ้นศาลฟันพิธา มติแปดพรรคโหวตนายกรอบสองนี้วันพรุ่งนี้นอกจากจะ มีการโหวตแล้วนะครับทางศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็กำหนดวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันนะ ว่า กรณีของ พิธานี่จะเป็นยังไงนะจะเมื่อมีคำสั่งอะไรต่างๆแล้วก็จะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกไหมนี่โอ้ โห นะครับมาควบกันพอดีเลยนะต้องลุ้นกันหลายอย่างวันพรุ่งนี้เนี่ยสำหรับผู้นำของรัฐบาลไทยนะ หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจบางจากควบรวมเอสโซฉลุยนะควบรวมกันอีกแล้วนี่ หนังสือพิมพ์สยามรัฐรายวันนะครับประชา ปปชเปิดกลุธรรมนัสชาดารวยอู้ฟู่ เศรษฐาแบะท่านั่งนายกนะครับแรงงานไทยดับหนึ่ง นะครับอันนี้ก็คือหนังสือพิมพ์พาดข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ นะครับมาดูข่าวระดับประเทศระดับโลกระดับโลกจาก ที เอ็น เอ็น World นะครับ สามทวีปเผชิญคลื่นร้อนจัดนะครับเกาหลีใต้ น้ำท่วมรุนแรงโอ้ยนะครับน้ำไหลลงอุโมงค์เนี่ยโอ้หนักเลยนะครับภาพจาก ที เอ็น เอ็น World Photo Photo Gallery นะครับซีกโลกเหนือเสี่ยงร้อนทะลุสถิติ หลายประเทศในซีกโลกเหนือกำลังเผชิญกับอากาศร้อนจัดที่เสี่ยง จะทำลายสถิติและทำให้ไฟป่ารุนแรงขึ้นนะครับเนื่องจากผลจาก ภาวะโลกร้อนเริ่มปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับทั้งสหรัฐทวีปยุโรปและประเทศจีน นะครับโอ้นะถ้าอากาศร้อนๆนี่น้ำแข็งในโลกเป็นยังไงนะครับ ผู้นำเกาหลีใต้ออกแถลงการณ์นะครับระดมกำลังช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับส่วนยอดเสียชีวิตล่าสุดเพิ่มเป็นสี่สิบคน นะครับอินโฟกราฟิกนะครับจาก ที เอ็น World นะครับสิบอันดับเมืองน่าอยู่ นะครับอันดับเมืองน่าอยู่ที่ดีที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จากความจากการอ้างอิงของ ความน่าอยู่ของ The Economist นะครับพิจารณาจาก พิจารณาจากด้านปัจจัยความมั่นคงการดูแลสุขภาพวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมการศึกษาและโครงสร้าง พื้นฐานโอ้เขาดูหลายอย่างเนาะอันดับหนึ่งก็คือกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียนะน่าอยู่นะอันดับสองกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กอันดับสามนครเมลเบิร์นนะครับประเทศออสเตรเลียอันดับสี่นครซิดนีย์นะครับประเทศออสเตรเลียฮะออสเตรเลียนี่ หลายหลายหลายอะไรนี่นะครับหลายอันดับแล้วนี่นะฮะเบนโบเมนโบนะเมนโบแล้วก็ซิดนีย์ อันดับห้านครแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาอันดับหกนครซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะเมื่อวานนี้ดู นะครับดูคลิปดู YouTube นะสวิตเซอร์แลนด์โอ้ยนะครับทั้งภูเขาอะไรต่าง สวยงามนะครับแต่ว่า ราคาสินค้าหรือว่าอาหารที่พักค่อนข้างที่จะแพง อันดับเจ็ดเมืองคาลการีนะครับประเทศแคนาดา อันดับเจ็ดนครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เห็นไหมเมืองเขาสวยจริงๆนะครับ อากาศอากาศมีบางมีบางจังหวัดมีบางเมืองนะที่เขาไม่ใช้รถยนต์เลยนะ นะครับเขาให้ใช้ พวกจักรยานพวกที่ไม่มีเขาเรียกว่าเป็นพิษนะอันดับเก้านครโทรอนโตนะครับประเทศแคนาดาอันดับสิบ นครโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อันดับสิบมีสองอันดับนะครับก็คือนครโอ๊กแลนด์ โอ๊กแลนด์นะประเทศนิวซีแลนด์นะครับนี่ก็คือประเทศที่น่าอยู่ นะครับประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับน่าอยู่แต่ก็ คุณภาพพูดง่ายๆก็คือคุณภาพของชีวิตประชากรดี นะครับรัสเซียมีระเบิด ลูกปลายในคลัง ปูตินชี้พร้อมตอบโต้ด้วยระเบิดลูกปลายหากยูเครนใช้โจมตีกองทัพรัสเซีย นี่ก็ยังไม่หยุดเลยนะครับสำหรับการสงครามนะบอกแล้วว่าสงครามไม่มีอะไรดีขึ้นแน่นอน พบวัตถุปริศนาบนชายหาดในออสเตรเลียคาดอาจเป็นชิ้นส่วนของจรวด ที่ถูกปล่อยเมื่อปีที่แล้วนะครับ สมาร์ทวอทช์อาจช่วยเตือนอาการพาร์กินสันได้นะครับมีทุกอย่างอะไรในนี้นะครับสามารถเครื่องไม้เครื่องมือที่ มี ราคาสูงนะครับก็จะมี ประโยชน์หลายอย่างนะครับอ่านี่ก็คือ ที เอ็น เอ็น World นะครับมาดูเพจ <coughs> มาดูเพจผู้จัดการอินโฟกราฟิกนะผู้จัดการอินโฟกราฟิกวันนี้เป็นธรรมะตอนเช้าของท่าน พระไพศาลวิสาโลบอกว่า คนที่ลืมไปว่าตัวเองจะต้องตาย จะพยายามกอบโกยทุกสิ่งมาเป็นของตัวเองโอ้ นะยังไม่ยอมเลย นี่ก็เหมือนกันนะครับทางผู้จัดการอินโฟกราฟิกนะครับขึ้นสสชาดาไทยเศรษฐ์เจ้าพ่อเมืองอุทัยธานีโอ้โหมีทรัพย์สินอู้ฟู่เลย นะครับวันนี้วันนี้นะวันนี้โอ้ยวันนี้น้ำมันขึ้นแล้วสามสิบสตางค์นะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์ อี ต่างๆนะครับขึ้นแล้วสามสิบสตางค์นะครับขึ้นขึ้นลงลง นะครับเสรีว่ายังไงเสรีเสรีเตมียเวทนะครับ เสรีบอกบอกว่านะครับเป็นคอมเมนต์จากผู้จัดการอินโฟกราฟิกนะครับท่านเสรีบอกว่า คุณพิธาเป็นคนดีคนน่ารักนะ เป็นคนมีความรู้ แต่คุณพิธากลับไม่ค่อยมีจุดยืนอะไรของตัวเองเหมือนมีอะไรมาคุมอยู่เบื้องหลัง มันก็เลยทำให้คุณพิธาเป็นไม่เป็นตัวของตัวเอง ต้องบอกให้คณะพวกนั้นถอยไปบ้าง ให้คุณพิธาเป็นตัวของตัวเองโอ้นี่นี่คือมุมมองของท่านเสรีนะอันนี้ก็นำมานำเสนอ นะครับวรวุฒิวราวุฒิไม่ บอกว่าย้ำไม่เอาพรรคแก้เห็นไหมครับแม้กระทั่งพรรคต่างๆที่อยู่เป็นฝ่ายค้านเขาก็ไม่เอา นะครับไม่ถอยก็ไม่ได้เป็น อะไรมันจบแล้วครับหลานสื่อนอกชี้ความพ่ายแพ้ของพิธาคือชัยชนะของทักษิณว่าเข้าไป นะครับผู้จัดการอินโฟกราฟิกบอกว่าทำไมต้องตรวจสุขภาพประจำปีนะเจริญพรคำจารนี่ตรวจทุกสามเดือนใช่ไหมไปรับยา แล้วก็มีถ้าปีหนึ่งก็ตรวจเลือดนะ ทำไมต้องตรวจครับเพราะว่าการตรวจสารบ่งชี้มะเร็งอาทิมะเร็งตับมะเร็งอะไรเอกสารทรวงอกตรวจพิเศษอุลตราซาวด์ ตรวจ นับความสมบูรณ์คือคือตรวจแล้วมันดีแล้วล่ะนะครับถ้าไปใกล้หมอนี่ดีที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเราอยู่หมอบางคนเขายังไปอะไร บางคนเขายังไปสร้างบ้านสร้างเมืองอยู่ที่ ในตัวเมืองนะครับเพื่ออยู่ใกล้หมอเนาะ ผู้จัดการอินโฟกราฟิกบอกว่าเงื่อนไขการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองล้มสวโหวตเลือกนายกนะครับต้องได้เสียงข้างมากของรัฐสภาสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไปต้องอาศัยความเห็นชอบของสวหนึ่งในสามหรือแปดสิบสี่คนขึ้นไป ต้องเห็นชอบจากฝ่ายค้านร้อยละยี่สิบโอ้ยนะครับเคยแก้มาแล้วนี่นะครับไม่มันไม่ประสบความสำเร็จหรอก นะครับเขาเรียกว่าเป็นงานหินเป็นงานหินสำหรับ พรรคก้าวไกลนะครับเอาก็การเมืองของเราเนาะ มาดูที่เพจเมนสแตนนะครับเป็นเพจเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาที่ เขาเรียกว่าไม่ใช่แต่ข่าวอย่างเดียว นุสลาต้อมคำตำนานมือเซตไทยเตรียมกลับไปลงแข่งลีกอเมริกานานเห็นไหมก็ยังมีฝีมืออยู่เนาะยังมีฝีมืออยู่มาคัสเลดฟอร์ดเล็งต่อสัญญาใหม่ห้าปีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมค่าเหนื่อย ติดท็อปห้าพรีเมียร์ลีกนี่เป็นเงินเป็นทองจริงๆนะครับสำหรับ นักกีฬานะ พักกีวอนนะพักกีวอนพาทีมวอลเลย์บอลชายไทยคว้าแชมป์ระดับเอเชียครั้งประวัติศาสตร์ <laughs> นะครับเสือยิ้มยากโอ้อายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนี่ไม่ใช่ธรรมดาเนาะ อายุเจ็ดสิบสองปีเนี่ยยังแข็งแรงเลยนะนี่โอ้นะเป็นโค้ช กีฬาวอลเลย์บอลชายไทยเนี่ยคนเราถ้ารักษาสุขภาพดีนี่สุดยอดเลยนะ นะครับรักษาสุขภาพเพื่อให้ได้อยู่นานๆนะสำหรับชีวิตของเราเนาะ <coughs> เอามาดูที่ เพจ The Standard นะครับ The Standard The Standard วันนี้บอกว่า เป็นภาพถ่ายทางอากาศ photojournal ภาพถ่ายทางอากาศเหนือชาวอิสราเอลจำนวนมากนะครับที่มาร่วมประชุม ประท้วงแผนปฏิรูประบบตุลาการของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูครั้งใหญ่ ในเมืองเทลอาวีฟของอิสราเอลนะครับเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม โดยหลายฝ่ายมองว่าแผนปฏิรูปศาลสูงสุดนี้จะกัดกร่อนระบบประชาธิปไตยของอิสราเอลอย่างร้ายแรงนะครับว่าอย่างนั้น อิสระทางการเงินยังเป็นเรื่องยากนะครับเมื่อคนมิลเลนเนียลและเจนแซดในสหรัฐ ยังแบมือขอเงินพ่อแม่อยู่นะครับแม้จะรู้สึกอับอายก็ตาม นะฮะ ภูมิธรรมยันยังไม่ได้คิดแผนสำรองหากโหวตพิธาไม่ผ่านนี้ ยิ่งพรรคเยอะนะครับยิ่งพรรคเยอะคนเยอะนะความคิดความอ่านเนี่ยก็โอ้ยนะฮะจะแตกต่างกันไปเลยนะ นะครับที่นี่กรุงเทพนะครับโมเดลจำลองเมืองหลวงขนาดย่อยนะครับยืนกลางแม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็ว่ากันไป เอาละครับห้านาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้ก็คงจะได้ต่อเติมต่อยอดนะครับข้อมูลข่าวสารนะครับเพียงเท่านี้นะครับวันพรุ่งนี้พบกันใหม่วันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ